สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อมากินอาหารแลงนำกันจ้า มื้อนี้ มื้อนี้กะสิพาเป็นฝรั่งจักหน้อยหนึงจ้า พี่น้องค่ะ มื้อนี้จะพาเป็นฝรั่งนะคะ ก็จะมีพริกหยวกค่ะพี่น้องจ้า แล้วก็ Hartkäse ก็คืออันเนยแข็งจ้าพี่น้องค่ะ แล้วก็บักพริกหวานนะคะพริกเขียวกับพริกหยวกพริกหวานเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บักแตงดองจ้าพี่น้องค่ะ อืม <laughs> จ้าบักแตงดองค่ะ แล้วก็หัวหอมดองเนาะจ้ะเนาะหัวหอมดองนะคะ หัวหอมดองค่ะ แล้วก็ไอตัวดำๆนี่ก็จะเป็นเอ่อเพิ่นฮ้องว่าหยังคะเอ่อ olive สีดำค่ะพี่น้องค่ะ เป็น olive สีดำนะคะ มื้อนี้เราก็จะกินขนมปังค่ะพี่น้องค่ะ ขนมปัง ขนมปังทาเนยเนาะค่ะเนาะ เนยบางๆค่ะพี่น้อง เนยบางๆค่ะ นี่จ้ะก็เริ่มลงมือทาไปแล้วนะคะ จ้าพี่น้องค่ะ Ja, meine lieben Freunde, herzlich willkommen zu meiner kleinen Kanal. Heute wird heute am Essen, so richtig ähm, Deutsch, also sag ich mal Deutsch essen. Und äh, das gibt ähm, rote Paprika, gibt ähm, Hartkäse, ja, Hartkäse und dann ähm, grüne Paprika und das ähm, Sauergurke, Gurke นะคะ und äh, Silberzwiebeln, ja, Sauerzwiebeln und dann ähm, schwarze ähm, Oliven, jawohl, heute wir werden richtig durch keine Fleisch und mit Brötchen, also geschnitten Brot habe ich schon und mit Margarine habe ich, ja, habe ich. Ja, herzlichen Dankeschön, das für das Zuschauen und äh, für der große Unterstützung. Herzlich, herzlichen Dankeschön, liebe Freunde. Ohne euch, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Danke, danke, danke. ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกบ้านเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าบ่ได้พี่ๆน้องๆ Orthwanwaan ก็บ่มีมื้อนี้จ้า พี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อ มากินนำกันจ้า มื้อนี้มาเป็นฝรั่งง่ายๆนำกันจ้า กินผักกินขนมปังทาเนยไปตามเรื่องค่ะพี่น้องจ้า Ja, herzlichen Dankeschön und bleibt gesund, so wie ihr ist. จ้า ขอให้มีความเอ่อสุขเด้อค่ะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกบ้านนะคะ Danke, danke, danke ขอบคุณค่ะ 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 พี่น้องจ๋าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ